สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ กลับมาเช็คพลังงานความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินราศีมังกร เรามาดูกันว่าในช่วง High Season นี้นะคะ สายลมหนาว ความรักความโรแมนติกอะไรนะกำลังจะเข้ามาหาคุณ เรื่องใหญ่ของหัวใจ ใครกำลังที่จะทำให้คุณ in love มีความสุขในความรักอีกครั้งนั่นเองค่ะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ ทุกๆคนนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตความรักของคุณชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะ มาดูกันซิ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ใครกำลังจะเข้ามา ตกหลุมรักคุณ เรื่องใหญ่ของหัวใจ ใครจะทำให้คุณ ใจฟูอีกครั้ง ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ใบแรกเลย Page of Wands คุณกำลังเจอใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ารวดเร็ว ไม่ทันได้ตั้งตัว มาพิชิตติดคุณเลยนะคะ เรียกว่าเป็นอะไรที่มัน spark เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการคุยก็คุยแบบตอบไปตอบมานะคะ กลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะ หรือว่าจะมีบางอย่างที่เขาทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น มี passion มีความ ทำให้มันถูกกระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในความรู้สึกที่ได้เจอกันครั้งแรก รู้สึก spark รู้สึกถูกใจ รู้สึกมันไปอย่างเร็ว รู้สึกมันแบบเป็น step step เลยนะคะ ได้เดทกัน ได้ทานข้าวกัน ได้คุยกันถูกคอ ลื่นไหลนะคะ รู้สึกมันเข้ากันได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น คุยเรื่องนี้ก็ไปเรื่องนี้ คุยเรื่องนี้ก็ไปเรื่องนี้ มันมีความการสนทนาการคุยกันถูกคอลื่นไหลแบบนั้นเลยนะคะ หรือว่าการแบบ chit chat อะไรมันรู้สึกว่า มันรู้สึกแบบเฮ้ยมันแปลกๆนะมันใช่อะไรแบบนี้นะคะ มันรู้สึกแบบนั้นเลยทีเดียว เหมือนกับว่าเขาจะพิชิตอะไรกับคุณแบบนั้น เป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณอาจจะ มันมีบางอย่าง The Lovers เกิดขึ้นนะ มันมีบางอย่างแหละที่ spark บอกแล้วไงคะ ว้าว พรหมลิขิตกำลัง นำพาให้คุณได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่เป็นพลังแห่งไฟหรือพลังแห่งลม นะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเอง Energy แบบนี้ มันสื่อถึงว่าคุณกำลังได้พบเจอใครที่เข้ามาประชิดตัวคุณแบบรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นรักแรกพบ เสน่หา ดึงดูด เร้าใจ มันรวดเร็วมากเลย มันรู้สึกอย่างที่บอกค่ะ มันเข้ากันได้ทุกเรื่อง จริงๆ เซ็กชวลก็มานะคะ เสน่ห์ก็มา แรงดึงดูดก็มา แรงสั่นสะเทือนก็มา มันรู้สึกว่ามองตาก็ มันก็รู้ใจลึกไปถึงข้างในแบบนั้น คุณกำลังได้เจอเหมือนกับ DY แล้วก็พรหมลิขิตให้มาสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกันด้วย เป็นจิตวิญญาณที่มีความผูกพันระหว่างกันและกัน ไม่ว่าจะอยู่ไกลแสนไกลที่ไหนหรือว่า เมื่อไหร่ของช่วงชีวิตคุณก็จะได้เจอกันในจังหวะ timing ของชีวิต นั่นหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กำลังนำพาคุณและเขาได้มาพบเจอกันด้วย คู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริงๆ และเป็นเรื่องของความผูกพันที่จำกันได้ รู้สึกถึงการจำกันได้ รู้สึกถึงความผูกพัน รู้สึกมันมีความสัมผัสใน การสัมผัสนะคะ มันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึก ตื่นเต้น มันทำให้หัวใจฟูอีกครั้ง มันทำให้หัวใจของคุณ เขาเรียกว่าการทำงานอีกครั้ง เหมือนมีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะ แล้วมันฟู มันฟ่อง มันรู้สึกโรแมนติก มันอยู่ตกในห้วงกับ ห้วงคนสองคน ฉันกับเธอ มีฉันกับเธอเท่านั้นบนโลกใบนี้อะไรแบบนี้นะคะ มันมีความรู้สึกเป็นรักแรกพบ รักแห่งความเสน่หา รักแห่งการต้องมนต์สะกดของกันและกันเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆเลย ความสีชมพู ความโรแมนติก เพราะฉะนั้น Page of Wands แล้วก็ The Lovers นี่แหละ เนื้อคู่ที่กำลังเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรือว่าคุณอาจจะมีทรายบางอย่างที่ เอ๊ะ มันเหมือนกับมีใคร มองเรา หรือว่า ทำไมเรามีความรู้สึกแบบ มีความสุขกับตัวเองจังเลย หรือว่าแบบ enjoy กับตัวเองจังเลย รู้สึกอยากเดินทาง รู้สึกอยากออกไปทำอะไรใหม่ๆ รู้สึกว่ามันมีความสุขในช่วงนี้เหลือเกิน นั่นหมายถึงว่าสัญญาณบางอย่างของความรัก คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ รักแรกพบรักแห่งแรงเสน่หา กำลังหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ชาวราศีมังกร หรือตอนนี้คุณกำลังอยู่ในห้วงเวลาโรแมนติกกับใครอยู่หรือเปล่านะคะ <laughs> ชาวราศีมังกร ความรักที่ ว้าว Strength มังกร คุณจะได้เจอเจ้าป่า Strength คุณจะได้เจอสิงโตผู้เป็นเจ้าป่า ผู้มีความเป็นผู้นำ เป็น อย่างที่บอกค่ะธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มี passion มีพลัง มีแสงสว่างในตัวเอง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ดุร้ายจริงจัง มีสัญชาตญาณของความไล่ล่า มีสัญชาตญาณของความ อบอ้อมอารี อบอุ่น ดูแล take care ปกป้องเป็นฮีโร่ คุณดูสิว่าเสน่ห์ของเขาอะ กับเสน่ห์ของคุณอะมันสัมผัสกันแล้ว มันรู้สึกว่ารู้สึก heart to heart conversation มองตาก็รู้ใจ คุณจะได้เจอกับใครที่เขารู้สึกว่าเกิดมาเพื่อดูแลคุณแล้วปกป้องคุณ เจอใครที่เขา ให้หัวใจกับคุณคนเดียวเท่านั้น ตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจให้คุณหมดเลย ชีวิตนี้ฉันให้คุณหมดเลย ชีวิตนี้เป็นของคุณ มันมีความเร่าร้อน มันมีความเสน่หาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีความเป็นผู้นำแล้วก็ความอบอุ่นปกป้องเกิดขึ้นตรงนี้ เขาจะรู้ว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไง จะรักคุณยังไง จะดูแลคุณยังไง จะเข้าหาคุณอย่างไร เขาจะไม่ให้คุณกลัว ถึงแม้เขาจะมีความดุร้าย มีความอีโก้ยังไงก็ตาม แต่เขาอยู่ใกล้คุณ เขาจะเป็นคนที่น่ารัก ละลาย ละมุนละไม มุ้งมิ้งนะคะ <laughs> ใจฟูมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับว่า คือมันเป็นความอบอุ่นที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยได้สัมผัสจากผู้ชายคนไหนมาก่อน หรือว่าผู้หญิงคนไหนมาก่อน ความอบอุ่นที่สัมผัสกันด้วยการจับมือหรือว่าโอบไหล่ มันก็รู้สึก เชื่อมั่นในตัวเองมากๆแล้ว รู้สึกเชื่อมั่นของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นระยะทางอะไรบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะ ปิดกั้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ นานแสนนานไกลแสนไกลแค่ไหน เขาก็จะมาหาคุณ คุณและเขาจะหากันจนเจอ ความสัมพันธ์ความรักของชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จะมีคุณเข้ามาตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจ แบบที่ ให้คุณแล้ว ก็จะให้คุณตลอดไป Nine of Wands แล้วก็ King of Cups คุณจะเจอคนที่เขา ผ่านความเสียใจและเจ็บปวดมากๆ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่ลุย เขาเป็นคนที่โรแมนติก มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มี sixth sense สัญชาตญาณ มีความอ่อนไหวในเรื่องของความรัก เป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดี มีความเป็นผู้นำ ชอบธรรมชาติ ชอบทะเล ชอบว่ายน้ำ ชอบเสียงเพลง เป็นคนที่art art ดูชิลๆสบายๆนะคะ แล้วก็ ผ่านอะไรมาเยอะ ความหนักความเสียใจ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าต่างชาติได้นะคะ คนคนนี้ พลังแห่งน้ำ เกิดขึ้นด้วยนะคะ เขาโรแมนติก และเขาเป็นคนที่มีความลึกซึ้งในความรู้สึกของความรัก นั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่แสดงออกในความรักความสัมพันธ์ ไม่มากไม่น้อยเกินไปพอดีพอดี เขาจะมีความเป็นสุภาพบุรุษ เขาจะรู้ว่าจะ take care ดูแลคุณยังไง จะจีบคุณยังไง จะใช้คำพูดยังไงนะคะ มีความเป็นเจ้าป่า มีความไล่ล่า เขาจะตกหลุมเสน่ห์คุณไม่ต้องแบบ acting act ท่าอะไรเลย เขาจะเหมือนกับ acting act ท่าไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ พูด การแสดงอะไรแบบนี้ เหมือนจะมีการเดินคำพูดไปก่อน หรือว่าบางสิ่งในความฉลาดของเขาอะมันจะมีความ พูดไปก่อน แสดงออกไปก่อน แต่ว่าในความเป็นจริงอาจจะ เพิ่งเริ่มเพิ่งจะเรียนรู้แล้วก็รู้จักกัน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ action ที่เวอร์เกิน แล้วก็น้อยเกินไปจะมีความพอดีพอดีนะคะ แบบเพื่อนสบายๆแต่มีความเร่าร้อนร้อนแรงในความรู้สึกความลึกซึ้งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ลึกซึ้งในความสัมพันธ์ของความรักมาก นั่นหมายถึงว่า เขาเคยเจ็บปวดและเสียใจมาก่อน แล้วเขาก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นบางทีบางครั้ง เขาจะมีความรู้สึกว่ามันดูยากเนาะนะคะ ถ้าเขารู้สึกลังเล เขาเป็นคนที่คิดเยอะ คิดมาก แล้วก็ลังเล ถ้ามีความรู้สึกลังเลอะไรบางอย่าง เขาจะใช้เวลาหยุดนิ่งก่อน เพื่อที่จะถอยออกมา เพื่อที่จะได้ให้ความรู้สึกมันกลั่นกรองและตกผลึกอีกครั้ง เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขามีความเป็น ผู้นำและสุภาพบุรุษในการที่จะรู้ว่าจังหวะไหนควรที่จะออกมา จังหวะไหนควรที่จะเข้าไปนะคะ ในความเป็นสุภาพบุรุษของเขาอ่ะ จะแสดงออกอ่ะ อย่างที่บอกค่ะ สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย มีความโรแมนติก เซนซิทีฟ แล้วก็อ่อนไหวนะคะ มีความน่ารัก มีความเป็นเด็กในตัวเอง ที่รู้สึกได้ทั้งหมดที่ออกมา และถ้าคุณเจอใครที่เป็นพลังงานของเจมินาย นั่นก็คือสัญลักษณ์เขาเจมินายมีเป็นสัญลักษณ์ของคนคู่แฝดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะมีความ deep ลึกซึ้งของความ อ่อนไหว sensitive ของความรัก เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่เคยร้องไห้กับความรัก แต่เขาอาจจะร้องไห้กับคุณ เพราะว่าเขามีความสุขบางอย่างก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เขามีสัญชาตญาณความไล่ล่าเป็นอย่างดี แล้วเขาก็มีสัญชาตญาณความรู้สึกความโรแมนติกอบอุ่นอ่อนโยนเป็นอย่างดี เพราะว่าถ้าเป็นเจมินายมันจะมีความคนคู่คุณจะเห็นชัดเจน แต่ถ้า energy บางอย่างทั้งหมดที่บอกไปก็คือแบบนั้น คือคุณอาจจะดีกว่าใครที่เป็นเจมินายเป๊ะก็ได้ ราศีเมถุนนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ความรักชาวราศีมังกร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติเลย คุณไม่ต้อง control นะคะ คุณแค่รู้สึกว่า feminine ในตัวตนของคุณจะโฟกัสตัวเองยังไงนะคะ คุณโฟกัสตัวเองยังไง คุณเป็นตัวของตัวเองยังไงในเวลาที่คุณโสด คุณก็เป็นตัวเองแบบนั้นเวลาที่คุณเจอเขา เพราะ มันจะทำให้คุณและเขาได้วางใจซึ่งกันและกัน เพราะว่า Five of Pentacles เขาจะใช้เวลาเข้าหาคุณแบบช้าๆ และไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ เขาจะใช้เวลากับคุณ ชาวราศีมังกร The Death และ มันจะเป็นความรักครั้งใหม่ เหมือนเขาคนนี้เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะจริงๆ เพราะว่าเป็นคนที่จริงจัง ถ้าจะทุ่มเทหัวใจแล้วก็ทุ่มเทหัวใจ แล้วก็ถ้ามันมีปัญหามีประเด็นอะไรอย่างเงี้ย เขาจะถอยออกมาอย่างที่บอกว่าเพื่อที่จะแก้ไข เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมัน work นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันยังมีอะไรที่ต่อเนื่องไปอีก ด้วยความสัมพันธ์อะมันมีความต่างระหว่างคนทั้งสองคน แล้วมันมีแรงดึงดูดบางอย่าง เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามที่จะทำอะไรให้มัน control อยู่ในหลักการและความเป็นจริงด้วย ในสิ่งที่เห็น ชาวราศีมังกร Two of Wands อย่างที่รู้สึกตอนแรกเลยว่าคุณจะต้องใช้เวลากับเขาแบบ ช่วงเข้า 2 ปีอะหรือ 2 ปีกว่า มันจะถึงที่จะเริ่มเหมือนกับกลั่นกรองอะไรบางสิ่งบางอย่างของความสัมพันธ์ที่ตกผลึกมากขึ้น เพราะฉะนั้นในระหว่างที่ปีแรกอะมันอาจจะมีอะไรที่แบบทั้งนิ่งๆ หยุดๆห่างๆ อะไรแบบนี้ หรือว่ามีประเด็นอะไรงอนกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อใกล้ 2 ปีหรือว่า 2 ปีขึ้นไป มันจะมีความสนิทสนมมากขึ้น จะรู้ใจกันมากขึ้น จะ พัฒนาไปต่อ step ที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ และคนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงอนาคตความรักไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว และคนนี้ แหมจะทำให้คุณโยกย้ายที่อยู่ไปอยู่กับเขา หรือว่าเขาต้องย้ายมาอยู่กับคุณนะคะ เป็นการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยของความรักคู่รัก เป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคู่ชีวิต เป็นหุ้นส่วนชีวิต เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย สามารถที่จะคุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sexual ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอื่นๆ มุมอื่นๆ หรือว่าไลฟ์สไตล์ของความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมีกิจกรรมร่วมกัน มีอะไรร่วมกันแบบนี้เลยทีเดียว ชาวราศีมังกร Page of Swords ค่ะ เป็นคนที่มีความชัดเจน ตรงไปตรงมา บางทีก็ดูพูดตรงตรงนะคะ อะไรแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคนนี้ไม่เหมือนใคร บางทีก็เหมือนกับมีอะไรปิดอยู่ หรือว่ายังไม่พูดหมด แต่ถ้าเขาพูดเขาก็พูดออกไป แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาบางทีเขาอาจจะยังไม่พูด แต่ก็มีความชัดเจนในตัวเองมากๆ คนคนนี้นะคะ คุณจะได้เจอใครที่เขาแบบคมคาย ฉลาด แสนดี ดูดี มีเสน่ห์ และก็คุณอาจจะเจอเขาในช่วงจังหวะชีวิตที่คุณเดินทางไกล หรือว่าการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าโยกย้ายสิ่งเก่าๆเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ และทำให้คุณได้เจอกับเขาคนนี้บอกเลยค่ะ ในระหว่างทางที่คุณเปลี่ยนแปลง แล้วก็ในระหว่างทางที่คุณรู้สึกอะไรบางอย่างกับตัวเอง The Chariot เกิดขึ้น Five of Cups เกิดขึ้น คุณจะได้เจอใครที่เขาแบบไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ เป็นคนที่กล้าหาญ โฉบเฉี่ยว อดทน เชื่อมั่นในตัวเอง ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ ใครบางคนกำลังที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ และคนคนนี้เป็นนักรบ กล้าหาญ ลุย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือเขาจะมาหาคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือเขาจะมีการ acting act ท่าของเขาอย่างที่บอกค่ะ เขาจะทำให้รู้ว่าเขาคือฮีโร่ของคุณ เขาจะทำให้รู้ว่าเขาสามารถเป็นคนที่ปกป้องดูแลคุณได้ เขาอาจจะมีทริคในการที่จะดูใจคุณ ดูใจ ดูการ react ของคุณในบางเรื่อง เช่น การงาน การเงิน คือถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย เขาจะทดสอบคุณ ระยะทาง ระยะเวลา การเงิน การงาน แล้วก็ ท่าแท้ของคุณนะคะ ท่าแท้ อารมณ์วีน อารมณ์เหวี่ยง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับจะโชว์พราวความเป็นฮีโร่ ความเป็นแมนให้คุณได้เห็นด้วย แบบนั้น ว้าว คุณจะเจอใครที่เขามีเสน่ห์สุดๆนะ เป็นนักล่าจริงๆนะ ชาวราศีมังกร แต่ก็อาจจะมีอะไรที่คุณจะต้องอดใจรอนะคะ กับบางอย่างที่มันยังไม่ถึงเวลานะคะ เพราะว่าถ้าคุณเจอพลังงานที่ความต่างและไม่เหมือนใคร คุณจะรู้สึกว่า คุณจะต้อง ใจเย็นๆปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ และค่อยๆดูเขา เมื่อเรามีสติกับตัวเอง นิ่งกับตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง คุณจะมอง คุณจะรู้ว่าคุณจะเข้าใจเขา แต่ถ้าเรามีอารมณ์ความใจร้อน ความวู่วามใจร้อน อารมณ์ใช้อารมณ์เป็นหลัก เราจะไม่รู้ว่าเขาคนนี้พยายามทำอะไร หรือว่า กำลังที่จะสื่ออะไรกับคุณนะคะ มันอาจจะทำให้เป็นประเด็นและเป็น toxic เกิดขึ้นด้วย อย่างที่เห็น ชาวราศีมังกร ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ในช่วงปีนี้แหละ Three of Cups คุณกำลังได้ออกเดทนะคะ ได้ออกเดท ได้สละความโสดจริงๆ ได้เจอเนื้อคู่คู่แท้ที่เข้ามา ได้เจอพบรัก เพราะฉะนั้นความรักของคุณ จะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะ connection กับเพื่อนอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเจอกันในสถานที่ออนไลน์ หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ จะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน และ คุณกำลังได้ออกเดทกับเขา และความเป็นเพื่อนระยะทาง ถ้า บางอย่างมันถึงเวลาของความสัมพันธ์แล้ว คุณก็จะได้ ขยับสถานะกัน ก็คืออาจจะหลังจาก2ปีขึ้นไป หรือว่าเกือบๆ2ปีแบบนั้นนะคะ ได้เฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์กันนั่นเองนะ คุณจะได้ออกเดทกับความรักครั้งใหม่ หรือจะมีใครมาแนะนำความรักให้กับคุณนั่นเองนะคะ Three of Cups การเฉลิมฉลองของความรักกำลังจะเกิดขึ้น Six of Wands The Hierophant ว้าว ชาวราศีมังกร เชื่อว่า The Empress แล้วก็ Three of Pentacles ชาวราศีมังกรคือบางท่านกำลังที่จะได้สละโสดจริงๆ จะได้ถึงเวลาสุกงอมในความรักแล้วอะค่ะ เหมือนกับว่าคุณเจอใครที่เขาเป็นคู่ชีวิตของคุณแล้ว แล้วก็ จะได้ถึงเวลาที่จะ ตกลงกันละว่าจะเป็นอะไรกัน หรือว่าตกลงวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือว่าแต่งงานเลยทีเดียวนะ มั่นหมายแต่งงานเลยทีเดียว คอมมิตเมนต์กันเกิดขึ้น และหรือบางท่านแต่งงานมาแล้วนะคะ ชาวราศีมังกร คุณถึงเวลาจริงๆที่จะได้วางแผนในเรื่องของการมีบุตรกัน มีลูกกันนะ เพราะว่าขึ้นเป็น The Empress แล้วก็ Three of Pentacles เพราะฉะนั้นใครที่โสดบอกเลยค่ะว่าคุณจะได้ออกเดทครั้งแรก เป็นความรักความผูกพันของพรหมลิขิตจริงๆ ที่คุณและเขาได้ขอกันไว้ และคนคนนี้เกิดมาเพื่อสร้างอนาคตเพื่อคุณ คุณจะได้เป็นทีมเวิร์ก เป็นทีมเดียวกัน เป็น Dream Team ที่พาให้คุณได้ไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัวกันมีลูกด้วยกัน ชาวราศีมังกร คุณจะได้เจอความรักที่เขาเชิดชูคุณ ให้เกียรติคุณทุกอย่างเลยทีเดียว รักเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆ ขอความรักชาวราศีมังกรค่ะ ความรักชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้น Adventure นะคะ คุณจะได้ Seek Adventure Together คุณจะได้ ออกไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ด้วยกันกับความรักคู่ของคุณ เพราะฉะนั้นเหมือนคุณกับเขามีอะไรที่ท้าทาย แล้วก็มีอะไรที่ทำร่วมกัน มีกิจกรรมทำร่วมกันเป็นคู่ชีวิตกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ attraction คุณดึงดูดเขาเข้ามานะ คุณดึงดูดเขาเข้ามาจริงๆ ทีนี้มันมีบางอย่างนะคะ คือ สิ่งที่อยากจะบอก Three of Swords เกิดขึ้น Four of Swords สิ่งที่คุณกังวลที่คุณวิตก ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าความรักครั้งนี้จะไม่ใช่ความรักที่คุณเจ็บปวดและก็เสียใจ เพราะว่าด้านหลังเป็น Four of Swords เกิดขึ้น เขาคนนี้จะเป็นไปอย่างช้าๆ และก็ใจเย็นๆ และความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกโรแมนติกมากๆ คุณรู้ไหมว่าใครคนนี้เกิดมาเพื่อดูแล take care คุณไปทั้งชีวิตเลย แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ฮิวใจคุณ คุณไม่ต้องกังวล ปล่อยหัวใจให้ตัวเองได้รับรู้ ได้เฉลิมฉลองกับความสุขความโรแมนติก เพราะ King of Swords อยู่ด้านหลัง นั่นก็คือคนที่มีความชัดเจนในการกระทำของตัวเอง รักคือรัก ใช่คือใช่ นะคะ ทีนี้ attraction คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามา ดึงดูดเขาเข้ามาด้วยเวลาที่ด้วยห้วงเวลาความโสดความสนุกของคุณ timing ของคุณเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้เวลานี้นะคะ ทีนี้มาดูอีก ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Highway นะคะ Toxicity ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆของคุณ Path Right Path Sparks Doorway นะคะ เปิดหัวใจ เปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอพบรักกับเขาคนนั้น คนคนนี้จะมาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณ Toxicity ความรักความสัมพันธ์ที่ดี เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ เชื่อมั่นค่ะว่าความรักครั้งนี้จะเป็นความรักครั้งใหม่ทำให้คุณรู้สึกผูกพัน ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างกันและกันมากๆ จะเป็นความรักที่ไขปริศนาแห่งความโรแมนติกให้เกิดขึ้นกับคุณ The Magician คุณจะถูกเซอร์ไพรส์ความรักความโรแมนติกครั้งนี้ เพราะเขาคนนี้จะวางแผนอนาคตความรักมาเพื่อคุณ คุณจะเป็นทีมเดียวกันนะคะ และเป็น Dream Team ด้วยที่พากันสร้างฝันแห่งความสุข แห่งการแต่งงาน มีลูกมีบุตรด้วยกันนะ นี่ค่ะ The Empress The Magician ด้านหลัง The Magician เป็น Six of Cups Six of Cups คุณรู้ไหมว่า คุณและเขาเป็นคนในอดีตชาติที่เขาจะกลับมาหาคุณ คุณและเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันในอดีตชาติที่ผ่านมา และใครบางคนที่คุณคุ้นเคยที่คุณเคยเจอแล้วจะกลับมาด้วย คือมันมีบางอย่างที่บางท่านในนี้คุณได้เจอเขาแล้วคนคนนั้น และใครยังไม่เจอคุณกำลังได้เจอพลังงานเก่าๆอบอุ่นที่คุ้นเคยกำลังจะกลับมาหาคุณ เพราะว่าคุณดึงดูดเขาเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ Six of Cups นั่นแหละทำไมถึงเป็น The Magician บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่เคยเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นกับคุณ บางอย่างที่ไม่น่าเชื่อ สวยงามมากๆค่ะ ชาวราศีมังกร ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในความรักความสัมพันธ์ พบเจอคนนั้นคนที่ใช่ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ